โอเคครับทุกคนกลับมาอีกแล้วกับแมปเก้าสิบเก้าคืนในป่า อัปเดตตอนนี้เราได้ไปช่วยเด็กเพิ่มมาอีกคนหนึ่งแล้ว แล้วก็เปิดแมปใหม่เข้ามาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ที่เกาะผมหายไปไม่ต้องตกใจครับ ผมตายไปครั้งหนึ่งเมื่อกี้ เพิ่งตื่นขึ้นมาเลย ตายในคืนที่สิบแปด ทำอะไรต่อดีเนี่ย ขน เราต้องเอาขนไปใส่ตรงนั้นปะ ใส่ไม่ได้อะไรอะ อยากรู้อะ แต่มันยังได้ไม่ครบเลยอะ มันก็บอกว่าใส่แล้วจะได้น้ำมันอะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เอ้านี่ไงน้ำมัน อ๋อไปใส่ไฟเหรอ ถ้าใส่ครบเลยได้ถังใหญ่เหรอ โอ้โห นี่น้ำมันใส่ไปเลย ต้องตัดไม้ไหม กลับมาก็ตัดไม้เลย ตัดทีละสามต้น โหไม้ ไม้เปียกหมดเลย ฝนมันตกอะ ไม้เลยเปียก ครับ ที่ใส่ไม้ดีกว่าไหม อืม ฝนมันตกบ่อยมากเลยอะ โอเค เราคราฟที่ใส่ไม้มาแล้ว วางตรงนี้เลย ปึ๊บ แล้วก็เอาไม้ไปใส่ตรงนี้ ไม้มันจะได้ไม่เปียก ดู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 ไอ้ลู่นั่น อืม อืม ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเขาเลยเนี่ย ไอ้ลู่เนี่ย อืม โอ๊ย โดนฟ้าผ่า หลบข้างในเลย ฟ้าจะผ่าเราอีกไหมข้างในเนี่ย ไปเปิดแมปฝั่งนี้ดีกว่า เปิดแมปข้างในมีอะไร โอเค กระสุนรีวอลเวอร์ มีถ่าน รีวอลเวอร์เรามีทั้งหมด สิบสอง นัด ไม่สนใจอะไร เราจะเปิดแมปอย่างเดียว วิ่งมาฝั่งนี้เพื่อเปิดแมป ตรงนู้นมีหมาป่า ไม่สน ไม่สน อุ๊ย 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 อะไร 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 นี่ไงยิง โอ้ยแม่นจัด มีกล่อง กล่องฟรีตรงนี้ เอ๊ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ขุดสมบัติเหรอ ขุด ปึ๊บ อ้าว ก็ ก็ ก็ชี้มาตรงนี้นี่ แล้วให้เราขุดทำไมอ่ะ ขุด ปึ๊บ ได้อะไร ได้เกาะ กดใช้ เฮ้ย เกาะทอง กล่องท้อง กล่องท้อง โอ้ ตรงนี้กล่องเยอะมาก เรามาเปิดแมปไปแล้วทุกคน ว้าว เราได้เกาะเหล็ก อันนู้นเป็นเกาะหนัง แต่อันนี้เป็นเกาะเหล็ก ปึ๊บ โอ้ย หมาปู่ หมาปู่ หมาปู่มาช่วยด้วย อีกยี่สิบวิกลางคืน เราต้องกลับบ้านแล้วทุกคน เราเปิดแมปตรงนี้ทั่วแล้ว เราต้องวิ่งกลับบ้าน อีกยี่สิบวิ โอเค มีคนมาบุกบ้านเรา เราต้องรีบกลับแคมป์ก่อน ว่าแต่แคมป์เราอยู่ไหนนะ แคมป์เราอยู่ทางนี้ โอ๊ย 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 ตัวอะไรมา เออ ไม่ ไม่ อุ๊ย อุ๊ย คนป่า เรามีปืน อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา มีปืน อย่าเข้ามา โอ้ ทำไมยิงหัวไม่แรงขึ้นเลย ลูกหมดเหรอ ยังไม่หมด โหไม่โดนยิงหลบซ้ายหลบขวาฝีมือการยิงปืนติดลบ โอ้ยตกน้ำ โอ้ยปืนอยู่ในน้ำปืนอยู่ในน้ำมันยิงไม่ออกโอ้ย มีเพื่อนกำลังจะตาย ต้องไปช่วยเพื่อนโอเคสวยได้ อย่ามายุ่งกับเพื่อนเรา ตายหนึ่ง ไอ้ลูลูตายอีกแล้ว โอเคตายหมด โอ้เกือบตาย แต่ไอ้ลูตายไปแล้วทุกคน เก็บไม้ใส่ แต่กระสุนปืนเราหมดเลยล่อล่อทั้งหมดเลยคืนเดียวเกือบกลับมาช่วยเพื่อนไม่ทัน เมื่อกี้มาน้ำเกือบแย่นะโอ้เราถึงวันที่สามสิบสามแล้วทุกคน เด็กคนสุดท้ายอยู่ตรงไหน เราควรไปช่วยเด็กไหมคนสุดท้ายอะ เด็กคนนี้ ชื่อคาร่าคิด เดินป่าแล้วหลงโดนจับไป กลับไปข้างหลัง หนึ่งพัน เมตรอ๋อนี่ไงอยู่ข้างหน้าเนี่ยเพื่อนกำลังไปช่วยใช่ไหม เราควรไปดูเพื่อนไหมหรือเราควรตัดไม้ ตรงข้างหน้าเรามีกล่องสองกล่องยังไม่ได้เปิด ไปเปิดกล่องดีกว่า มีทางตีเหล็กด้วย ข้างในนี้มีอะไรอ่ะ เข้าได้ไหมอุ๊ย เฮ้ยตัดได้ตัดได้ข้างในมีคนอยู่ แต่ไม่มีคนช่วยเราเลย ตัดได้ปะตัดปะ พังปะเมื่อไหร่จะพังอ่ะ ตัดนานแล้วนะ แล้วก็มีเลื่อยเหรอ ทุกคนทำไมมันตัดไม่ได้อ่ะ ป่าเราน่าจะไม่แข็งแกร่งพอ ค่อยกลับมาตัดใหม่ ปึ๊บเปิดอันนี้อันนี้ นี่อะไรอ่ะ เราเคยเข้ามาหรือเปล่าทำไมมันไม่มีกล่อง มันควรจะมีกล่องสิตรงเนี้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หมีหมี หมีหมี หมี แล้วจะโดนหมีฆ่าแล้วทุกคนโอ้ไปดีกว่าไม่ไหวแล้ว ช่วยด้วยไอ้แมวช่วยด้วยหมีตามล่า โอ๊ยโอ๊ยตาย จะตาย เรียบร้อยหมีตายเราก็เกือบตายเราควรกลับบ้าน เราควรกลับบ้าน แมวน้ำโดนหมาป่าไล่เราก็โดนไล่เหมือนกัน เฮ้ยแต่มันเหลือตั้งยี่สิบวินะเรารีบกลับบ้านไปไหนอะ เรารีบกลับเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวไม่ใช่ละ นี่มันคือละนกฮูก นกฮูก ได้ขนมาด้วย ขนไปแลกตรงไหนนะ ไหนนะขน ทางนั้นหรือเปล่า อ๋อนี่ไงขนแลกตรงนู้น เอาขนไปแลกดีกว่าขนที่ไหน ขนอยู่นี่ เอาขนไปแลกน้ำมันมาใส่ แลกน้ำมันหน่อยครับ ปึ๊บ โอเคกลับบ้าน ได้น้ำมันมาแล้วก็กลับบ้าน ปึ๊บ เก้าสิบหกแล้ว เหลืออีกต้อยเดียว ไป ไอ้ลูก ตีต้นไม้ ตีต้นไม้ อ้าว แล้วอยู่ไหนอะ โอ้ยโอ้ยอะไรอะ เอาแล้ว โอเค ครบแล้ว ตอนนี้แคมป์ไฟเราอัปเกรดเป็นขั้นสุดท้ายแล้วทุกคน นี่ เป็นแคมป์ไฟอันใหญ่ เปิดแมปทั่วแล้ว นี่คืออะไรอ่ะ มีกล่องให้เปิดด้วย ตัวเหมือนหมาป่าจะเยอะมากแถวนี้ ข้างใน ถือปืน อุ๊ย อือหือ ขออนุญาต ขออนุญาต เอาละ ไรเฟิล แม่นปืนซะด้วยดิ ตัวนี้ ต้องยิงตัวหัวหน้ามันก่อน โอ้โห ไม่ไหวแล้ว ไปแล้ว เยอะเกิน เยอะเกิน ไปแล้ว โอ้โห เดี๋ยวค่อย ค่อยมาเจอกันใหม่ ถือว่าเราได้ไรเฟิลแล้ว ถ้าเรายังอยู่ตรงนั้นต่อ เราน่าจะไม่รอด เราต้องกลับบ้าน แปลก แปลกละ แปลกละ มีตัววิ่งมา แปลกละ มาสิ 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 โอ้ย อ้อ เฮือ โดนทีนึง มา มานี่ มา มาตามมานี่มา เจ้านกฮูกมา มา มา บินไป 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 โอเค ทิ้งปีกไว้ให้ฉัน นี่ไง ได้ตรงนี้ ปีก เอาปีกไป เอาน้ำมันมา อุ้ย อุ้ย นกฮูก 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 อะไร อะไร ออกไป ชิว ชิว ไป สวย มาบ่อยเลยอย่างเงี้ย อุ้ย อุ้ย หมาป่า โอ้ หมาป่าเต็มเลย ไม่มี ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็น หมาปงหมาป่าอะไร ไร้สาระ โอ้ มีหมีด้วยข้างหน้า ไปแล้ว แล้วก็สุดไรเฟิลเยอะจัด หมาป่าก็เยอะ กุ้ง ตรงนี้มีกล่อง เรายิงหมาป่าก่อน โอเค ได้ตัวหนึ่ง เราจะเอากล่องตรงนี้กลับบ้านไปให้ได้ โอเค สเปียร์ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ได้อยู่ เก็บ เก็บมา เก็บ เก็บ ตรงนี้กล่องเยอะ ตรงนี้กล่องเยอะ ไม่เสียแรงที่เรามาเปิดแมปตรงนี้ อุ๊ย แบนเดด อู้ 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 no no ไม่ ไม่ อย่าเข้ามา ฉันมีปืน อย่าเข้ามา นี่อ่ะ กลายเป็นปุ๋ย เราเปิดกล่องก่อน จะกลับบ้านละ ถ้าตายก็ฝากแมวน้ำด้วยนะ ชุบด้วย ได้อะไรกล่องตรงนี้ ปึ๊บ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวค่อยเปิดดูที่บ้าน มันคือ Defense Blueprint คืออะไรก็ไม่รู้อะ มีคนมาบุกบ้าน โห ยากแหละทีนี้ ฝากที่บ้านช่วยกันดูแลบ้านให้ดี เรากำลังจะกลับไปแล้ว โอเค ถึงบ้านละ มีไอ้ตัวนี้อยู่ ไรเฟิล ยิง เอ้า ยิงไม่ตาย นะ spear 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 ตี ปึ๊บ ตายหนึ่ง เอ้า ไม่ ไม่มีกระสุน โอเค ตายหนึ่ง ตรงนี้ ตรงนี้ spear ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ตาย spear ปึ๊บ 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 โอเค ยิงปืนเหรอ ยิงปืนเหรอ เป็นไงแล้ว กลับมาถึงบ้านครับ เป็นฮีโร่ ฮีโร่ โอ้โห โอ้โห หมาป่าข้างหลัง อย่า อย่ามา หมาป่าไปไหนก็ได้ อย่ามาหาฉัน แต่ในนี้เข้าไปยังไงก็ไม่รู้อะ ใครรู้เม้นบอกได้นะ ว่าข้างในประตูเมื่อกี้เข้าไปยังไง หรือว่าต้องใช้เลื่อยไหม เห็นเขาว่ามีเลื่อยอันใหญ่ใช่ไหมแบบเนี้ย ไหนอะ ไปไหนอะ ไปทางไหนอะ แมวน้ำนำไป ไปทางไหน โอเค เราต้องช่วยยิง ปึ๊บ หมีติดบั๊ก ยิง ยิง โอเค หมีตาย อู้ หนังหมี ขอ ขอได้ไหมอะ ไม่เอาก็ได้ เราปืนพกยิง ปืนพกยิง ว่าปืนพกรู้สึกว่าเร็วกว่าไอ้ไรเฟิลอีกนะ นี่ อู้ กุญแจ เราได้กุญแจแล้ว ไปไปไป เปิด เราช่วยเด็กคนสุดท้ายได้แล้ว เปิดประตู เปิดประตู โอเค ข้างในจะมีตัวอะไรไหม ถือปืนไว้ก่อน เอาปืนไม่มีกระสุน เรามีศัตรู เอาศัตรูมาให้กินเจ้าเด็กน้อย ช่วย ปึ๊บ อุ้ยมีกล่อง กล่องอะไรทุกคน กล่องใหม่ แดงๆ แต่ว่ามันจะมืดแล้ว อันนี้คืออะไร ปึ๊บ เอา มันคืออะไร เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะ Gem of Forest ดู ดูโล่เราอย่างเท่ เดี๋ยวนะ สังเกต อุ้ย มีคนมาบุกฐานเรา เราต้องรีบกลับบ้าน แมว แมวถึงแล้ว แมวอยู่ข้างหน้า แมวนำเราอยู่ มาแล้ว มาแล้ว นี่ไง ใส่กระสุน โอเค spear spear อุ๊ย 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 ใครยิง ปึ๊บ นี่ไง ตาย โอเค นี่ไง ตามมา ล่อให้มาโดน ล่อให้มาโดนอันนี้ ปึ๊บ ล่อให้มาโดนอันนี้ ไหนไหนเหลือใครอีก หมดยัง ไอ้ตัวอะไร เอาไป เอาไป ดีนะเรากลับมาทันเอ้ย ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย เด็ก นี่ทุกคนเราช่วยเด็กมาเรียบร้อยแล้ว อ้าว เด็กหน้าทิ่ม วันที่ ห้าสิบเก้า ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นี่เราช่วยเด็กมาครบแล้ว สี่คน โอเคครับทุกคนสำหรับแมป เก้าสิบเก้า คืนในป่า ตอนนี้เราอยู่ที่คืนที่ หกสิบสาม แล้วก็ช่วยเด็กมาได้เรียบร้อยแล้ว สี่คน เดี๋ยว part หน้าผมจะพาทุกคนไปตะลุย นี่โซนน้ำแข็งกันเลย ถ้าใครอยากรู้ว่าตรงโซนน้ำแข็งมีอะไรอ่ะ รอติดตาม part หน้าเลย สำหรับ part นี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไว้เจอกัน part หน้า วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย